พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บันทึกว่า ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย อิสราเอลเอ๋ย อย่าตกใจเลย เพราะนี่แน่ เราจะช่วยเจ้าให้รอดจากที่ไกล และช่วยลูกหลานของเจ้าจากแผ่นดินที่พวกเขาเป็นเชลย ยาโคบจะกลับมาและมีความสงบและความสบาย และไม่มีใครทำให้เขากลัว ยาโคบผู้รับใช้ของเราเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ข้อคิดจากพระวจนะ ทรงหนุนใจผู้รับใช้ หนึ่ง อย่าตกใจกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะพระเจ้าทรงช่วยให้เรารอดได้ สอง พระเจ้าจะดูแลเรา รวมถึงพงศ์พันธุ์ของเราด้วย สาม พระเจ้าจะประทานความสงบและความสบายจากภายในให้แก่เขา ไม่มีใครทำให้เขากลัวได้ สี่ พระเจ้าทรงอยู่กับเขาตลอดไป อย่ากลัวเลย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ